ในเช้าวันที่สาม เรียกว่าเช้ามืด คือผมกับเพื่อนผมอีกสามคนอะนอนกันอยู่ เขาเรียกว่าประตูเนาะประตูหน้าศาลา ซึ่งจะมองเห็นผ่านผ่านทุกอย่างเลยผ่านทั้งเมรุทั้ง สุสาน
อืม
เสร็จปุ๊บ ผมอะตื่นมาตอนตีสามกว่าๆ เขาเรียกว่าสะดุ้งตื่น แล้วผมเบลอๆ หลับกึ่งตื่นแล้วก็แบบเห็นว่ามีคนอะเดินขึ้นเมรุทั้งทั้งที่แบบ
อืม
ช่วงนั้นเป็นช่วงที่แบบมันน่าไม่น่าจะมีใครอะ
ตีสามน่าจะนอนกันหมดแล้ว
ผมก็เลยแบบว่าเอ๊ะใครมาใครมาเดินขึ้นเมรุเวลานั้นผมก็เลยสะกิด เป็นแบบ สะกิดเพื่อนหมดเลยทุกคน ก็เลยแบบว่าเพื่อนคนเนี้ยเออขึ้นขึ้นเมรุนะแบบ เออก็ก็ก็งงว่าใครมาขึ้นเมรุเวลานี้
อืม
มันใช่หรือเปล่าเวลานี้ผมเลยพวกผมก็เลยตื่นขึ้นมาเปิดประตูไปดูซึ่งมันก็ไม่ควรทำเพราะว่า
อืม
อาจารย์ผมบอกว่าอย่าทำอย่าออกจากศาลาเวลาตีสามตีสี่
อืม
ไม่ดี ออกไปดูสรุปไม่มีใคร ศาลาศาลาเออเขาเรียกประตูเมรุก็ปิดทุกอย่างปิดหมดเลยผมก็เลยงงๆว่าแบบเอ๊ะเวลานี้ใครจะมา ผมก็เลยกลับมานอนใหม่กลับมานอน
อืม
เช้าวันที่สี่ คือเป็นเช้าวันที่ผมบวชวันเดียวกันกับที่เผาศพ เผาตอนเช้าเนาะ ผมก็จะบวชตอนเช้าแต่คนละศาลากันแยกกันอยู่ข้างในอยู่ข้างหลัง
อืม
ผมบวชเสร็จอะไรเสร็จผมห่มผ้าเหลืองเสร็จใช่ไหมผมก็ต้องกลับเข้ามาศาลาที่เดิม ที่เขาฌาปนกิจนั้นคือ เขาก็เก็บเสร็จอะไรเรียบร้อยแล้วแหละ แล้วผมก็มารู้ทีหลังว่า คนเนี้ยคนที่เสียเนี่ย
อืม
ตายโหงผมก็เลยแบบโอ้ย แค่ตายโหงเองมันก็ไม่มีอะไรหรอกเพราะคนเรามันก็สามารถตายโหงได้
อืม ตายก็คือตาย
ตายก็คือตาย
อืม
เสร็จทีเนี้ย ผมก็เลยไม่ได้คิดอะไรบวชวันแรกผ่านไปวันที่สองผ่านไป เข้าสู่วันที่สาม ผมเล่นพิเรนกันโดยการที่ผม เป็นตัวนำ ให้เพื่อนอะไป ทำผีถ้วยแก้ว
อืม
กระดาษผีถ้วยแก้วมา
อืม